สวัสดีครับแม่ครู่ครับ
สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เป็นจังใดคือว่ามีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขอย่างเร่งด่วน
ค่ะกะอันเมื่อคืนนี่เนาะเป็นวันพระเนาะค่ะแล้วก็
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหากะมาหาปู่นำเนาะค่ะ
ครับ
ที่ปู่บอกว่าบวกหนึ่งแต้มเนาะค่ะก็สิมาแจ้งข่าวเรื่องบวกหนึ่งแต้มแล้วก็เปลี่ยนสลับตำแหน่งตัวเลขเนาะค่ะ
ครับ ครับ
แต่ก็บ่ได้เปลี่ยนหลายดอกค่ะก็เปลี่ยนตัวหนึ่งเนาะค่ะ ก็เลยสิมาแจ้งข่าว
อืม
FC ย่านพลาดนะคะ เพราะว่ามันโค้งสุดท้ายแล้วแม่ค่ะ
ครับ
ค่ะไอตัวอันนี้เป็นตัวเก่าเนาะค่ะ อันนี้เป็นตัวเก่าของเพิ่นเนาะค่ะ คือเลขหลักเนาะค่ะ ก็จะมี0มี3มี5มี8เนาะค่ะ ตัดอยู่ที่2หมายถึงว่า2จะบ่มาเนาะค่ะ
ครับ
บ่ว่าหลักใดทั้งสิ้นเนาะค่ะหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเนาะค่ะสิบ่มาเทิงล่างเทิงบนเลยเนาะค่ะ ก็คือจะบ่มาตับ
งวดนี้แม่ครู่ว่าสองนี่บ่มาแน่นอน
แม่นค่ะสองมามาแน่นอนค่ะเพราะว่าปกติแล้วปู่เพิ่นบอกเนาะค่ะว่าถ้าตัวเลขตัวใดที่เพิ่นตัดแล้ว
อืม
ถ้าเพิ่นมาบ่มามันก็บ่มาจักเทียแม่ค่ะ แม่ครูก็เลยค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าบ่มา
แม่น คล้ายๆซีเนาะ
ค่ะ
จากงวดก่อนแม่ครู่ซีน่ะ
8งวดค่ะ
แปดงวดติดบ่พลาดเลย
8 งวด 8 บ่พลาดเนาะค่ะ แล้วก็หน้านั่นที่เพิ่นตัดเป็น6เป็น2เป็น9อีหยังจังซี่ก็บ่เคยพลาดเนาะค่ะแม่ครูก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่า2นี่สำหรับส่วนตัวแม่ครูแม่ครูบ่จัดแม้แต่ตัวเดียวเลยค่ะ
ครับ
แม้แต่คู่เดียว ขนาดสำนักที่แม่ครูไปติดตามมาเพิ่นว่าเน้นๆหนักๆเลยแม่ครูก็ยังบ่เอาเนาะค่ะสำหรับ 2เนาะค่ะ
อืม
ก็คือมั่นใจแน่นอนสองไม่มาครับตามที่ปูเพิ่นบอกเนาะครับเนาะ
ไม่มาแน่นอนเนาะค่ะ ตามที่ปู่เพิ่นบอกนะคะ ก็คือเลขหลักนี่ก็ยังเหมือนเดิมอยู่เนาะค่ะ เลข4ตัวก็ยังเหมือนเดิมเนาะค่ะอาจจะมีเปลี่ยนแปลงอยู่2ตัวนี่แหละค่ะ มีเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะคือแม่ครูได้ฝันเนาะค่ะ
ครับ
ได้ฝันมาปู่เพิ่นมาบอกตัวเลขเนาะค่ะ ปู่เพิ่นมาบอกตัวเลขละในความฝันนั่นคือแม่ครูได้ไปร่ำถวายแล้วก็แห่พระประธานไปถวายเนาะค่ะ
ครับ
แล้วปู่นี่เพิ่นก็เลยมาแกะเนาะค่ะ เพิ่นมาโปรยทานโปรยทานนี่คือเอาเงินมาโปรยเนาะค่ะ
ครับ
ซึ่งเงินนั่นบ่ได้ห่อเด้ค่ะ คือเอามาโปรยเลยเนาะค่ะ แล้วก็แย่งกัน แย่งกันเก็บวัยรุ่นเก็บบ่ทัน
ครับ
ครับ
วัยรุ่นก็เลยยิงกันนะคะยิงกันแบบว่าแบบมั่วไปเบิดเลยนะคะแต่มันยิง
ญาติเหรียญโปรยท่านก็เลยยิ่งกัน
แบ่งค่ะมีแต่แบ่งเลยมีแต่แบ่งเลยแหละเพิ่นก็ยิงกันจังซี่เนาะค่ะล่ะเพิ่นก็เลยว่าบ่ต้องไปแย่งกัน
อ๋อแบ่งกันบ่ครับอ๋อ
ครับ
พี่มาเอากระปูพี่เพิ่นก็โชว์ขึ้นจังซี่เนาะค่ะโชว์ป้ายใหญ่แท้เด้อค่ะป้ายประมาณซ้ำพี่ล่ะ
อืม
แต่เพิ่นเขียนเลขสองคู่ค่ะเขียนเลขสองคู่อยู่ในป้ายนั่นเพิ่นก็ยกขึ้นจังซี่เนาะยกขึ้นจังซี่นี่เด้อเพิ่น
ครับ
อ๋อครับครับ
ว่าจังซี่เนาะค่ะ แล้วมาเมืองเนาะค่ะมาเมืองว่าที่เพิ่นยกนะอันนี้เป็นตัวเก่าเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นตัวเก่าเนาะค่ะ เพิ่นจะเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นตัวนี้เนาะค่ะ เปลี่ยนเป็นตัวนี้เนาะค่ะ คือ เพิ่นบอกว่า3อยู่ทางหน้าเนาะค่ะเพิ่นก็จะบอกเข้าอยู่ตลอดเนาะค่ะตั้งแต่มือแรกจนฮอดโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
ครับ
0กับ3สวยที่สุด0สวยที่สุดเนาะค่ะ0กับ3สามารถมานำกันได้เพิ่นบอกเนาะค่ะ
อ
ครับ
จะบ่คืองวดที่แล้วเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นบอก8กับ2ไม่มาด้วยกันเนาะค่ะ
ืม ครับ
แล้วก็8สวยที่สุดเนาะค่ะแต่งวดนี้ เพิ่นบอก0กับ3เนาะค่ะ แล้วก็สามารถนำมานํกันก็ได้หรือว่าบ่มานํกันก็ได้ฟังดีๆเด้อค่ะคือสามารถเนาะค่ะเฮาใส่คำว่าสามารถ
ครับ
ครับ
อาจจะมาด้วยกันก็ได้เนาะค่ะแต่เพิ่นก็ยังเด่นที่0เนาะค่ะ
ครับ
กะบ่เปลี่ยนแปลง
อืม
เนาะค่ะตอนนี้ที่เพิ่นบวกไว้1เนาะค่ะอยู่นี่มันจะมี1เนาะค่ะ
ครับ
คือตัวนี้ นี่ค่ะบวก1เนาะค่ะเพิ่นว่าถ้า0นี้จะเป็นเลข1ทันทีเนาะค่ะเพราะฉะนั้นที่เพิ่นมาบอกโค้งสุดท้าย0กับย่างๆคือเก่าเนาะค่ะ0 ย่างๆคือเก่าก็คือเป็นตัวเด่นเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ก็คือ0สวยที่สุดสำหรับของปู่ดำเนาะค่ะแล้วก็เลข4โตเนาะค่ะเลข4โตสามารถวิ่นได้เนาะค่ะจับคู่ได้คือ75เนาะค่ะ75
ครับ
57 59 สี่ก็ได้เนาะค่ะ09 07 05เนาะค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จับได้เนาะค่ะอีกตัวหนึงที่เพิ่นบอกเนาะค่ะคือสามารถมานำกันได้คือ03เนาะค่ะ
ครับ
ครับ
ไอเลขที่เปลี่ยนไป คือ5 8 5เนาะค่ะมาเปลี่ยนเป็น38 เนาะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็35 35นี่ก็กลับกันเด้ค่ะ
ห้า <clears throat> จาก 53เป็น
สลับ
สลับ
35
ค่ะสลับซึ่งปู่จะบอกตลอดเวลาที่เพิ่นให้งวดนี่คือ3อยู่ข้างหน้าเนาะค่ะเมื่อคืนนี้ที่แม่ครู่ฝันเพิ่นก็โชว์ให้ขึ้นมึงคือเลข2คู่โตบักใหญ่เด้ค่ะแดงจึงครึ่งเลยเนาะค่ะเพิ่นก็โชว์บ่ต้องแย่งกันมาเอาตัวนี้เพิ่นว่า
อ่า
เป็นคู่นี้เลยมั้ยแม่คู่38กับ35นี่แม่นบ่
แม่นค่ะสองคู่นี้เพิ่นว่ามาเอาอันนี้เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะ
ครับ อ๋อบ่ต้องไปแย่งเงินกันดอกพี่มาเอาน้ำปูพี่ปูสิให้
ค่ะ มาเอาน้ำปูผีแม่นค่ะก็คือตัวนี้เนาะค่ะเพิ่นก็สิโชว์ตัวนี้ให้ก็คือสองคู่นี้ซึ่งสำหรับแม่ครู่แล้วแม่ครู่ว่าบ่ได้เปลี่ยนเนาะค่ะบ่ได้เปลี่ยนเป็นหยังแม่ครู่ถึงใส่คำว่าบ่ได้เปลี่ยนเพราะว่าเลขหลักของเพิ่นอยู่แล้วแม่ค่ะ
ครับปูก็เลยโชว์ตัวนี้ขึ้นให้เบิ่ง ครับ อืม <clears throat>
มันเป็นเลขหลักของเพิ่นอยู่แล้วซึ่งเพิ่นก็จะจับคู่มาให้เฮาอยู่ลักษณะจังซี่เนาะค่ะ
อืม
เลขอีกคู่นึงถึง อย่าพลาดเนาะค่ะคือ9เนาะค่ะ6กับ9ตัวเดียวกันเนาะค่ะแม่ครู่จะเว้าทุกคลิปจะเว้าทุกครั้งตอนที่ปูจะมี9หรือ6เนาะค่ะ
ครับ
ถ้าเขียน6แม่ครู่ก็จะบอกระวัง9เนาะค่ะถ้าเขียน9แม่ครู่ก็จะบอกระวัง6เพราะว่าเลขของปูดำมีตัวเดียวที่เปลี่ยนสามารถเปลี่ยนได้คือ9กับ6เนาะค่ะเพราะฉะนั้นเฮาอย่าพลาดเนาะค่ะก็คือถ้าเป็น79
อืม
79ก็คงจะติดสำนักไงเขาแล้วเนาะค่ะก็คงจะซื้อบ่ได้เพราะฉะนั้นเฮาอัดหนักอัดเต็มไปเลยค่ะคือ76 เนาะค่ะ
ครับ อืม อืม
แม่ครู่เชื่อว่าคงจะ บ่อันหรือสามารถหาลอตเตอรี่ได้เนาะค่ะแม่ครู่ไปตลาดมื้อเช้าหลายหลายเด้อค่ะ
76บ่
แม่นค่ะยังมีหลายค่ะแม่ครู่กับไป
อืม ครับ
จัดหนักเลยเนาะค่ะตัวนี้ก็ตัวนี้เนาะค่ะจะ
โอ้
แม่ครู่ได้จักใบแล้วครับงวดนี้
สำหรับ03เนาะค่ะแม่ครู่ได้20ใบ สำหรับ76ได้15ใบเนาะค่ะได้15ใบเนาะค่ะ จริงๆก็จะได้หลายกว่านี้อยู่นะคะแต่ว่ามันไปกลับแม่ค่ะมันก็เป็น30ใบแล้วจังซี่แม่ค่ะ
อ๋อเฮากลับไว้นำ
ค่ะกลับไปนำจังซี่แม่ค่ะมันก็เลย
ครับ
หลายใบก็แห่ลอยเลยค่ะ
อิหยังน้อบาด
ค่ะสำหรับเลข2คู่นี้เนาะค่ะ
ครับ
ส่วนมา ส่วนอีก2คู่นี้เนาะค่ะอีก2คู่นี้แม่ครู่จะจับหลักอีกตัวหนึ่งคือ05กับ07เนาะค่ะ
อืม
ครับ
เลข4คู่นี่1คู่2คู่05 07 4คู่นี่แม่ครู่จะเอาเป็นตัวร่องสำหรับตัวเองเนาะค่ะคือถ้าแม่ครู่ซื้อแม่ครู่จะซื้อกันทุนยังเสียนไหมค่ะกันทุนอาจจะจับลอตเตอรี่มาจาก4-5ใบเพื่อได้ทุนอันซุ่มนั่นขึ้นยังเสียนไหมค่ะ
อืม อื ม
ค่ะก็เลยต้องหยิบ จับซุ่มนี่ไว้นำแน่เนาะค่ะแต่ว่าส่วนตัว ถ้าเพิ่นเน้นมันมักออกไหมค่ะ คือ 19เนาะค่ะ
อืม ครับ
ครับ
19ที่เพิ่นขีดไว้เส้นใต้จังสีมันก็ออกส่วนมากค่ะเพิ่นขีดเส้นใต้หลายๆงวดเนาะค่ะหลายๆงวดที่ FC เคยติดตามปูดำมาแล้วเนาะค่ะที่เพิ่นขีดเส้นใต้หรือว่าวงกลมให้
ครับ
บ่ค่อยพลาดเนาะค่ะสำหรับเลข 2คู่ข้างล่างนี่เนาะค่ะ
อื ม
ครับ
แล้วงวดที่แล้วมันมา19มาบนเนาะแม่ครู
แม่นค่ะ
แล้วตามปกติก่อนหน้านั้นนะครับส่วนมากสิมาบนหรือมาล่าง
เลขของปู่ดำไม่สามารถบอกได้ว่าบนหรือล่างเพราะว่ามันจะเป็นบางช่วงไหมคะ
อ๋อ ครับ
บางช่วงก็จะอยู่แต่ข้างล่างเนาะค่ะ
ครับครับ
บางช่วงก็จะขึ้นแต่ข้างบนเนาะค่ะ
<coughs> ครับ
เฮาโชคดีงวดที่แล้วนี่มันได้เทิงข้างล่างข้างบนเนาะค่ะเพราะว่า
ครับ
ตามปกติแล้วถ้าแม่ครู่ได้ไปครอบคู่มาแล้วมันจะเข้าล่างบนทุกครั้งเนาะค่ะก็จะได้เต็มเนาะค่ะเฮากับมาเมืองงวดนี้ว่าที่ไปครอบคู่มาแล้วจะต้องงวดอีกบ่เนาะค่ะจะเข้า2งวด3งวดติดบ่กับมามึงเนาะค่ะ
อืม
แต่ความเชื่อมั่นของแม่ครู่ก็คิดว่าแม่ครู่ฝันดีอยู่เนาะค่ะฝันดีอยู่ได้กินข้าวได้กินน้ำได้สิ่งได้ของอยู่เนาะค่ะและที่ แม่ครู่เคยฝันว่ายักษ์เพิ่นเอาพวงมาลัยมาให้แม่ครู่เนาะค่ะแม่ครู่ก็ยังเชื่อว่าเพิ่นยังจะซอยเหลือแม่ครู่อยู่เนาะค่ะยังจะให้สิ่งดีๆสำหรับแม่ครู่อยู่เนาะค่ะก็ยังปรารถนาแล้วก็ ขอพรนำเพิ่นอีกอยู่เนาะค่ะสำหรับ
ครับ
ผู้ที่เพิ่นมาเข้าฝันคือยักษ์องค์นั้นเนาะค่ะก็ยังขอพรเพิ่นอีกอยู่ค่ะ ก็จะมีเปลี่ยนแปลงอยู่คือ38หลักกับ35เนาะค่ะ
ครับผม
38กับ35สลับตำแหน่งแต่ตัวที่เปลี่ยนก็คือ5 มาเป็น3เนาะค่ะ5มาเป็น3เนาะค่ะก็แสดงว่าหาเหลือแต่50
อืม
57 59เนาะค่ะสำหรับเลข5ที่เป็นตัวเด่นเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ8ก็จะมีตัวเดียวเลยเนาะค่ะก็คือ38เนาะค่ะ
ครับ
เลขของปู่ดำยังอยู่ในเลขหลักบ่ได้เปลี่ยนไปใสเนาะค่ะบ่ได้เปลี่ยนไปใสก็อยู่ในโตของเพิ่นนั่นล่ะค่ะอยู่
ครับ ครับ
ครับผม
ในนี้ค่ะอยู่ในนี้
แค่ดึงตัวไม่ลงมาเป็นตัวเน้น
แม่นค่ะ
อืม
เอาตัวไม่ลงมาเป็นตัวเน้นซื่อๆแค่นี้ล่ะค่ะเพราะว่าเมื่อคืนนี้มันเป็นวันพระเนาะค่ะเป็นวันพระแม่ครู่จะจับชุดนี้เนาะค่ะ ชุดนี้เบิร์ดที่เป็นชุดนี้เนาะค่ะ ที่เป็นชุดนี้ขึ้นหิ่ง
ครับ
เพิ่นเนาะค่ะแล้วก็จะจับอีกชุดหนึ่งเนาะค่ะ คือชุดนี้
อืม
ค่ะเอาขึ้นหิ่งเนาะค่ะเอาขึ้นหิ่งแม่ครู่ก็เลยได้ฝันนั่นแหละค่ะ
อืม ครับ
ได้ฝันเพิ่นก็เลยมาโชว์ให้มึงก็คือเป็นตัวที่เปลี่ยนนั่นแหละค่ะคือเปลี่ยนเป็นตัวนี้เลยเนาะค่ะ
อืม เปลี่ยนเป็น38เนี่ยนะ
ค่ะเปลี่ยนเป็น38เนาะค่ะเพราะว่าปกติแล้วแม่ครู่จะเฮ็ดจังสี่ทุกครั้งทุกรอบที่ได้ตัวเลขจากปูมาแล้วใกล้ๆใกล้ๆสักประมาณ5-6 มื้อแม่ครู่จะเอาตัวเลขขึ้นหิ่งเนาะค่ะเอาไว้ใกล้ๆคันคู่เพื่อถ้าเลขตัวใดที่มันจะเปลี่ยนแปลงเพิ่นสิได้มาบอกเห็นไหมคะเพราะว่าแม่ครู่นับถือแบบนี้เนาะค่ะแม่ครู่ก็จะเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะ
ครับผม
ครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
มีอันใดบ่เข้าใจสอบถามได้ค่ะ
เข้าใจครับผม
เอา
ค่ะ
ท่านFC บ่เข้าใจก็โทษถามแม่ครู่พุ่นละครับผม
ค่ะ
อืม
เอา
ค่ะ
คลิปนี้ก็ได้ข้อมูลจากแม่ครู่
ค่ะ
เต็มที่แล้วก็คือหลังจากนี้ก็คือสิบ่มีการเปลี่ยนแปลงดอกเพราะว่ามืออื่นเลขออกแล้ว
แม่นค่ะโค้งสุดท้ายแล้วก็
อ่า
ท้ายสุดๆแล้วเนาะค่ะเลขปริศนาคือแม่ครู่ไปรับขันมาแล้วมันก็บ่เป็นปริศนาแล้วเนาะค่ะคือเพิ่นเปลี่ยนให้ก็ให้เป็นตัวเป็นตนเลยก็คือตัวนี้เนาะค่ะแต่กี้
ครับ อืม
ครับ
เฮาสิได้ตีเอาแม่นบ่คะ
ครับ
ครับ
แต่บัดนี้เฮาบ่ต้องตีเอานั่นก็คือแบบว่าขันยังแข็งอยู่เนาะค่ะบ่แม่นขันอ่อนเนาะค่ะเพิ่นก็จะให้ลักษณะแบบนี้ค่ะ
ครับ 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 อื ม เอา อันนี้ก็ชัดเจนแล้วมื้อแรงกับแม่ครู่กับสิบ่ฝันครับผมก็เป็นตัวนี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะ กับตัวนี้ล่ะค่ะแม่นฝันก็คงจะฝันได้
ฝันอยู่ฝันอยู่ฝันว่า
<laughs> บอก
เน้นๆ
ออกตัวนี้ล่ะ
โอ้ฝันว่าออกตัวนี้เนาะเอาโอเคครับผม
ค่ะ ค่ะเน้นๆล่ะค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ขอบคุณแม่ครู่ครับ
ขอบคุณแม่ครู่คร
ค่ะ
ผมขอบคุณครับ
สัวัสดีค่ะ
บครับ